เที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมจะเดินเข้าไปนี้ก็คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาก่อรักนะครับ ซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ก็แผนผังเขาบอกไว้ว่า เป็นเส้นทาง เที่ยวชมธรรมชาติครับ มี เขาก็กำหนดจุดไว้หลายจุดนะครับ ชีวิตดำรงด้วยการลำต้นก็คือ อันนี้ที่ทำตัวอย่างให้ดูกล้วยไม้ในป่าเต็งรังครับ สงคราม ก็คือป่าเต็งรังจะไม่มีต้นใหญ่ครับ จะมีต้นเล็กๆประมาณนี้ เพราะว่ามันจะไม่เกิด ต้นใหญ่ไม่ได้ วิวผาซับลังกาครับ อันนี้ก็ผาก่อรักครับ ตอนนี้ต้นไม้ทวนลมก็คือตรงนั้นเป็นที่รับลม จะมีกลุ่มหินก่อรักครับ ไม้ป่า ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือ ครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาก่อรักครับ เป็นเส้นทางเดินธรรมชาติ เริ่มเลยครับ ระยะทาง สองกิโล เขาบอกว่าเดิน หกสิบ นาที <laughs> ผมว่าไม่ <coughs> เดี๋ยวนะครับ ผมอาจจะตัดให้ดูแต่ช่วงสำคัญสำคัญนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือดอกกระเจียวปลูกนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ออกดอกครับ เขาบอกว่า ก็มีนักท่องเที่ยวหนุ่มใหญ่สี่คน เดินนำหน้าผมไปก่อนแล้วครับ มาที่อย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวครับ ความชื้นที่ ที่นี่ก็มีเยอะพอสมควร ถามว่า ดูจากไหนดูจากนี่ครับ ยีสต์มอสขนาดฝนไม่ตกกล้วยไม้ที่อยู่ตามต้นไม้ มีทุกต้นครับ ประเภทกาฝากที่เกาะต้นไม้ต้นใดอยู่ เส้นทางเดินเขาก็ ทำไว้ ส่วนลวดนี้เขาก็ ไม่อยากให้ลงคนลงข้างทางนะครับ ก็คือ ห้ามไม่อยู่ถ้าคนจะลงแต่เขาก็บอกไว้ไกลๆแล้ว คุณไม่ต้องลงไปเดินนะ อะไรประเภทนั้น อ่า ผมเห็นดอกเห็ดแล้วครับ <laughs> แล้วก็เห็นบ่าวเห็นเห็ดครับ เห็นเห็ด อืม อย่าลืมป่าอย่างนี้คือป่าเห็ดด้วยนะครับ อันนี้เป็นจุดพักเหนื่อยฮะ เดินมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆตามเส้นทางที่เขาให้ไว้ครับ เดินมาสักพักก็มีนักท่องเที่ยวเดินไล่หลังมาแล้วนะครับ ดูนะฮะ คือที่เขาบอกว่าชั่วโมงหนึ่ง สองกิโลก็หมายถึงอย่างนี้แหละครับ คนก็จะเดินช้าจะเดินดูโน่นดูนี่ไป เห็นโผล่ขึ้นมาก็คือต้นกระเจียวครับ ไม่แน่ใจว่าอันนี้ปลูกหรือขึ้นเองแล้ว แต่ดอกยังไม่ออกครับ เขาบอกว่าปีนี้ฝนมันแรงมันก็เลยออกช้าประมาณนั้น ดูนะครับ ดอกกระเจียวมันก็มีหลายพันธุ์นะครับ ขาวๆเล็กๆนี่ก็ดอกกระเจียวเหมือนกัน ก็ดูธรรมชาติสวยๆงาม เดินทางเข้ามาเรื่อยๆก็จะเห็นกลุ่มหินนะครับ กลุ่มหินก้อน ที่มันวางกอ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 งรูปแบบสีสันก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ครับ คือมันก็เหมือนกับว่าเป็นก้อนหินที่มันพังทลายออกมา ส่วนต้นไม้ ก็อย่างที่เขาบอกไว้ครับ จะไม่มีต้นใหญ่ไปกว่านี้ครับ เพราะมันใหญ่ไปกว่านี้ไม่ได้ แล้วก็ยังมีต้นชะโนดครับ มันเหมือนกับเกิดเองนั่นแหละครับ นี่ฮะ ต้นชะโนดระหว่างทางเดิน ครับ ก็เกิดขึ้นเยอะอีก น่าจะเกิดเอง นี่จะเป็นจุดที่สองครับ สถานีกล้วยไม้ก็เนี่ยครับ แต่ว่า ยังไม่ได้ออก ออกดอกครับ กล้วยไม้ในป่าเต็งรังครับ ก็ประมาณนี้